กราบสวัสดีงามๆจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าอีกแล้วเด้อมื้อนี้ สิมีเรื่องราวอีหยังมาเว้าปันฟังเนาะมื้อนี้นะพี่น้อง บ่เอามือมาวางสิเด้อจ้ามื้อนั้น เอามือมาวางจังซี่แหละ อ่ะ อุ้ยสีลิปลุบ ลุบออกหมดเลย เอามือมาวางสิแหละแม่เอ็มม่าละเฮ็ดจังซี่ดูโพดแหมกลับมาเบิ่งคลิปเจ้าของน่ะ บ่เอามาวางเด้อบัดนี้เอาลงล่าง <laughs> มาเบิ่งว่ามีเรื่องราวอีหยังอั่นเอ้ยลิปติดแข้วหรือเปล่านะนี่ มีเรื่องราวอีหยังสิมาเว้าปันฟังบ่เนาะมื้อนี้เนาะ ก็มีแหละเนาะพี่น้องบ่มีก็บ่เฮ็ดคลิปแหละเนาะบ้าติเออมันก็ต้องมีแนวเว้า เรื่องหยังสิเว้าแม่นบ่พี่น้อง เรื่อง YouTube จ้ะเป็นหยังจะมาเว้า YouTube เอาก็เว้า YouTube แล้วเนาะก็ข่อยเฮ็ด YouTube ก็ต้องมาเว้า YouTube จ้ะเรื่อง YouTube เรื่อง YouTube นี่สิเว้านี่ก็คือประมาณว่า สิมาเว้าเด้อจ้ะว่าแต่ละคนเขาจริงใจ จริงจัง จริงจังและก็จริงใจส่ำใดจ้ะกับการดู YouTube ของเราแต่ละคนไม่ว่าจะเป็น FC ข้างใน FC ข้างนอกเนาะจ้ะเนาะเออนั่นล่ะก็จะมาเว้าเป็นฟังเด้อสำหรับแม่เอมม่านี่ แม่เอมม่าจริงใจเด้อจ้าแต่ว่าแม่เอมม่าก็บ่ได้ว่าบังคับให้ผู้ใดจริงใจคือแม่เอมม่าเด้อจ้ะเด้อแต่ว่าคันจริงใจก็ดีคือกันจังซี่แหม <laughs> เป็นหยังจะว่าจั่งซั้นแม่นบ่นี่แม่เอมม่าจะบอก สมมุติว่าแม่เอมม่านั่งตรงนี้แม่นบ่จ้ะ นี่นะจ๊ะแต่ไม่ให้ดูนะว่าเป็นของใครเนี่ย ก็คือเปิดทิ้งไว้แล้วก็iPad ก็ดูเหมือนกัน โอ้โหพี่น้องพี่น้องตายแล้ว ดอกไม้ข่อยหัก ตายแล้วดอกไม้คนสวยต้องคู่ควรกับดอกไม้อะเดี๋ยวเอาไปชำดูว่ามันจะขึ้นไหม นั่นแหละจ้ะ คือแม่เอมม่าจะบ่ถิ่มเวลาให้เสียเปล่าประโยชน์แม่เอมม่าก็จะเปิดไว้ให้เขาคันสิมาบอกว่าก็แม่นแล้วมึงมีโทรศัพท์มี iPad นำเนาะก็แม่นอยู่จ้าในกรณีถ้าใครบางคนมีแค่เครื่องเดียวโทรศัพท์แม่นบ่จ้าแม่เอมม่าก็บ่ได้ว่าเด้อแต่อันนี้หมายถึงว่า กรณีพิเศษแบบอาจจะผัวรวยนิดนึง แล้วมีเงินซื้อ iPad โทรศัพท์อีกเครื่องเป็น รวมแล้วก็โทรศัพท์2 iPad 1อะไรประมาณนี้จ้ะเออเครื่องนึงก็ใช้ถ่ายอยู่นี่แหละจ้ะบางทีก็ยืมของลูกขโมยของลูกมาเวลาลูกแบบไปวันเกิดอะไรประมาณนี้อย่างเอมม่าตอนเนี้ยไปวันเกิดเดี๋ยวบ่าย 2จะต้องไปรับเอมม่าแล้วค่ะ ก็จะมาเว้าจ้ะสมมุติว่าแม่เอมม่าเบิ่งคลิปให้คนอื่นด้วยจ้ะเด้อ อาจจะแหกปากหน่อยนะคะเพราะว่าลมแรงมากถ้าไปข้างในก็ไม่ได้ข้างในร้อน เออเพราะว่าไวทองแล้วจ้ะมันร้อนแหง อ่ะสมมุติว่าแม่เอมม่าดูคลิปให้คนอื่นนี่นะจ้ะ มันจะมีคลิปเดี๋ยวนี้นะจ้ะคือคลิป short พูดเรื่องคลิป short ก่อนด้วยจ้ะ short ก็คือสั้นนั่นแหละคิดว่าเนาะเดาเอาคิดว่ามันต้องเป็นสั้นนั่นแหละจ้ะคัน long ก็อาจจะเป็นคลิป long ก็คืออาจจะเป็นคลิปยาวอะไรประมาณนี้เนาะ แม่เอมม่านี่ ถ้าใครเข้ามาแบบว่าดูคลิปแม่เอมม่าแล้วเขามาบอกว่ามาเติมกำลังใจให้นะคะ หรือบางคนอาจจะไม่ได้พูดตรงๆ อาจแค่บอกว่า โอ้มาชมคลิปด้วยค่ะ ตรงนั้นตรงนี้สวยนะคะ วิวสวยมากเลย คนถ่ายก็สวย หรือว่าอาจหอยใหญ่จังหอยเยอะเนาะอะไรเงี้ย แต่แม่เอมม่าก็ไปดูเขาก็ยังไม่ได้แบบว่าเติมหลังคาให้เรา แต่แม่เอมม่ายังไม่ได้ตอบเม้นเขานะคะ อีกประมาณ 2-3 วันหรือ 5 วันแล้วแต่จ้ะแม่เอมม่าจะเข้าไปดูของคนนั้นเลย คนที่เข้ามาเม้นเรานะจ๊ะเข้าไปดูแล้วอ๋อเขาทำคลิปเกี่ยวกับประมาณนี้ คลิปแรกแม่เอมม่าจะดูให้จบเลย ส่วนมากนะจ๊ะทำไมถึงบอกว่าส่วนมาก บางคนมันก็20 กว่า 30 กว่าเราก็ต้องมีเวลาไปดูของคนอื่นมั่งมันบ่จ้ะแต่ว่าถ้าแม่เอมม่าแบบมีเวลาจริงๆวันนั้นได้ยืมโทรศัพท์ลูกได้โทรศัพท์เอมม่าแม่เอมม่าคลิปแรกก็คือถ้าเกือบ 100% ได้จ้ะแม่เอมม่าจะดูให้จบเลย ไม่ว่าคลิปนั้นคุณจะ20 กว่านาทีหรือ10 กว่านาทีแม่เอมม่าก็จะดูให้จบ ถามว่าดูให้จบเนี่ยคุณมีเวลาไปนั่งดูเหรอ บอหรอกจ้ะก็คือเปิดทิ้งไว้คำว่าแม่เอมม่าชอบไปเม้นคนอื่นว่าเปิดจอดเปิดจอด เปิดจอดนะคะแต่จอดยาวๆจบเลยค่ะ อย่างเงี้ยก็คือจะเปิดทิ้งไว้ให้เขาและปิดเสียงแล้วแม่เอมม่าก็จะไปอาบน้ำหรือทำสวนทำอะไร พอคลิปเขาจบแล้วมันบอกค่ะแม่เอมม่าก็จะกลับมาเลื่อนจ้ะมาเปิดเสียงที่นี่เปิดเสียงขึ้นแล้วก็จะมาเลื่อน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 ดูเป็นระยะระยะนาทีที่5นาทีที่10นาทีที่อะไรก็คือหมายถึงว่าเราดูจบแล้วเราถึงกล้า มาเลื่อนทำอย่างนี้ใช่ไหมแม่เอมม่าก็จะเม่นจ้ะตามว่าคลิปของเขาตรงนั้นนะดูจบเลยนะคะ แบบจบม้วนเลยอะไรอย่างเงี้ยแม่เอมม่าบอก ก็คือนั้นแม่เอมม่าจบจริงๆนะคะ คือแม่เอมม่าจบอีหลีจะไม่ได้หลอกลวงตัวเองแล้วก็ไม่ได้หลอกลวงคนอื่นจ้ะ คือนี่แหละความจริงใจของแม่เอมม่าแต่หลังจากนั้นแม่เอมม่าก็จะดูคลิป แล้วก็จะมีคลิปนะจ๊ะประมาณว่าคนเขาจะมาเติมกำลังใจให้เขาแม่เอมม่าจะไม่ไปเติมกลับนะจ๊ะบางทีแม่เอมม่าเห็นแล้ว ว่าเขามาเติมกำลังใจเติมหลังคาให้เราคืนแล้วเพราะว่ามันก็จะบอกแล้วเนาะมันก็จะแจ้งว่าใครแบบเติมหลังคาให้เราแม่เอมม่าก็จะไปบอกรีบไปดูคลิปเขาเลยค่ะทั้งที่เขามาดูคลิปตัวเองเขาก็ไม่ได้บอกว่าอุ้ยมาเติมกำลังใจนะคะไปเติมคืนเขาไม่ได้บอกแต่แม่เอมม่ารู้แล้วว่าเขามาเติมกำลังใจให้เราแล้วก็แม่เอมม่าก็จะกลับไปดูให้เขาคลิปแรกเหมือนกัน แล้วก็จบแล้วก็จะบอกว่า แล้วก็จะบอกเม้นไปตามคลิปที่เขาลงนะคะ ว่าเขาพูดเกี่ยวกับอะไรกับหอยหรือกับอะไรอะไรประมาณเนี้ยแล้วแม่ก็เอมม่าก็จะบอกว่าอีก 3-4 วันจะมาเติมกำลังใจให้คืนนะคะ หรือว่าอีกสักพักเพราะอะไรทำไมเขียนอย่างนี้ เพราะว่า เคยได้ยินมาว่าเขาบอกว่าบางทีถ้าสมมติว่าเราเติมหัวใจให้เขากลับไปแล้วเขาก็เติมกลับมาแบบในวันเดียวกันเขาบอกว่ามันจะเด้งจ้ะก็คือนี่แหละที่เขาเรียกบอกว่าบ้านหลุดหรือว่าหลังคาปลิว ก็คือมันอาจจะ คุณยูเนี่ยเขาอาจจะแบบว่า คือให้เด้งทั้งสองคนนะจ๊ะคือบ่มีแบบก็คือบ่ได้ติดตามกันถึงคุณจะกดแบบติดตามก็ยากก็คือบ่ได้ติดตามกันเขาว่าจังซี่นะจ๊ะแม่เอมม่าก็เลยชอบใช้คำว่าอีก 3-4 วัน หรืออีกสักพักสักพักแม่เอมม่าบางทีแม่เอมม่าก็ลืมเลยจ้ะเป็น10กว่าวันก็มีเพราะอะไรแม่เอมม่าจะไปดูแม่เอมม่าจะเป็นบ้านะจ๊ะเวลาลงคลิปแรกๆแม่เอมม่าจะชอบขับไปเม่นเป็นอย่างเวลาคนมาเม้นคลิปแรกๆหลังจากนั้นถ้ามีเวลาแม่เอมม่าก็จะไป ดูคลิปตัวเอง9วัน10วันที่โพสต์ลงไปว่ามีใครมาเม้นมั่งนั่นแหละจ้ะแม่เอมม่าถึงจะไปเจอคนที่แบบว่าเขามาดูคลิปเราอ้าวตายแล้วเราบอกว่า 3-4 วันจะไปเติมหลังคาให้เขาเราลืมแม่เอมม่าก็จะรีบเข้าไปไม่ใช่เติมเลยนะคะก็จะไปดูให้เขาอีกคลิปนึงเราบอกว่าอ๋อคลิปวันนั้นมาเติมหลังคาขึ้นนะคะคลิปนั้นคลิปนี้ก็บอกเม้นไปค่ะว่ายังไงนี่แหละคือแม่เอมม่าลืม 3-4 วันก็คือบางทีก็จะเป็น10กว่าวันก็มีเพราะต้องเข้าใจนะจ๊ะคนทำ YouTube แต่ละคนก็ต้องเข้าใจนะจ๊ะเนาะเพราะว่าเราต้องไปเยี่ยมหลายๆบ้านจ้ะ แล้วทีนี้มีบางคนมาเม้นแล้วก็คลิป short นะจ๊ะจำไว้ถ้าแม่เอมม่านี่นะคะเข้าไปดูคลิปใคร ถ้าสมมุติว่าเขามาดูคลิปเราแล้วเราก็มีน้ำใจไปดูคลิปใครแม่เอมม่าจะพยายามหาคลิปที่ยาวที่สุดของเขาจ้ะเป็นอย่างจะหาคลิปที่ยาวที่สุดเพราะว่าแม่เอมม่าอยากให้แบบมันแน่นแฟ้นแน่นแกนกันนะจ๊ะคลิปแรกแม่เอมม่าจะหาคลิปยาวแม่เอมม่า short นี้แม่เอมม่าทิ้งไป บ่สนใจเลยจ้ะคือคลิปแรกนะแม่เอมม่าจะพยายามไม่ดูคลิป short เขาเลยจ้ะคือยังไงคือแม่เอมม่าอยากให้เขาได้ชั่วโมงกับเราเพิ่มเยอะๆนะจ๊ะแต่หมายถึงว่าคลิปแรกถ้าใครเข้ามาดูของแม่เอมม่าคลิปแรกเนี่ยคลิป short นะแม่เอมม่าก็บ่ได้ว่าเลยจ้ะแต่แม่เอมม่าจะไม่สนใจคลิป short ของเขาเลยคลิปแรกๆที่ไปดูของเขาแม่เอมม่าจะหาคลิปที่ยาวๆเลยจ้ะแต่ว่าถ้าเกิดหาเลื่อนๆไปแล้วประมาณ10กว่าคลิปเขาไม่มีคลิปยาวแม่เอมม่าก็จะมาเลื่อนดูคลิปล่าสุดเนี่ยจ้ะเพราะว่าเวลาเราจะไปเม้นอีกคลิปหน้าที่ไปดูของเขาจะได้ดูว่าโอ้คลิปนี้เนาะคลิปแรกที่กูเลื่อนมาเบิ่งของเขาเราจะได้หาคลิปที่เราเม้นของเขาได้ง่ายๆนะจ๊ะแล้วก็คลิป short เนี่ย ส่วนมากถ้าแม่เอม่าชอบไปดูให้ก็คือประมาณว่าคนเจ้าของคลิปนั้นน่ะคือเขาไม่ได้โพสต์อะไรลงแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์เขาก็ไม่ได้มีคลิปใหม่อันเนี้ยแม่เอม่าก็จะกลับไปดูให้เขานะคะเพราะว่าเห็นว่าเขามาเม้นของเราดูไม่ดูเนี่ยเอม่าไม่รู้แต่แม่เอม่าเห็นเขามาเม้นแม่เอม่าก็จะ มีแบบว่าถึงเขาจะไม่ได้ลงคลิปใหม่ใน2อาทิตย์แม่เอม่าก็จะกลับไปดูคลิป short ให้เขาจ้ะบางทีคลิป short นะพี่น้องบางคนคลิป short ก็รู้เนาะบางคนน่ะก็ลงได้นาทีหนึ่งนาทีกว่าแม่เอม่าก็งงเหมือนกันว่าทำไมคลิป short มันต้องมี16นาที15นาที1นาทีก็มีนะจ๊ะแม่เอม่าก็จะดูให้เขาบางทีเม้นยังไม่จบแม่เอม่าดูให้3รอบนะจ๊ะเพราะอย่างว่ามันใจดีจ้ะเรากำลังเม้นอยู่คลิป short นะจ๊ะแป๊บเดียวมันก็เสร็จแล้วมันบ่จ้ะเม้นทั้งเทือแบบเม้นผิดก็ต้องไปแก้คำบางที4ครั้งก็มีจากคลิป short ตรงนั้นน่ะรอบเดียว4ครั้งไปเลยจ้ะเพราะว่าเม้นมอนได้แล้วคลิป short มันก็จบมันก็เริ่มใหม่มันมาจากแม่มาก็กดให้เขาเริ่มใหม่ก็จะประมาณนี้แหละจ้ะแล้วการ พูดถึงว่าคนที่มาดูให้แม่เอมม่าคืนเนี้ย แม่เอมม่าเชื่อได้จ้ะเชื่อ 100% ได้จ้ะก็ขอบคุณมากๆจ้ะขอบคุณหลายๆกราบงามๆแทบตักจ้ะ พอมาบอกว่าแม่เอมม่า พี่ดูหรือว่าเราดูหรือว่าแม่นั่นแม่นี้ดูให้จบคลิปเลยนะคะอันนี้แม่เอมม่าเชื่อใจ 100% ค่ะเพราะคนเรามันจะมี sense ได้จ้ะเขาเรียกเชนหรือ sense เนาะ พูดภาษาไทยไม่ช่องนะจ๊ะเขาจะมี sense นะจ๊ะสมมุติว่ามีคนบอกว่าคลิปนี้ดูให้จบนะแม่เอมม่าเชื่อใจ 100% จ้ะเพราะว่าคนนี้คือเฮาเบิ่งกันในคลิปนะจ๊ะพี่น้องคือที่เจ้าเบิ่งแม่เอมม่าในคลิปก็จะรู้ว่าโอ้อีนี่เป็นอย่างนี้โอ้แม่เอมม่าอาจจะสวยสวยแล้วก็พูดเพราะเป็นคนที่จริงจังจริงใจมันบ่จ้ะ คือแม่เอมม่าเชื่อได้จากคนนั้นที่เขาบอกว่าดูคลิปให้จบเลย ถึงคุณจะตั๋วหรือไม่ตั๋วอะไรแม่เอม่าเชื่อ 100% จ้ะเพราะว่าคนนี้บ่ตั๋วแน่นอน เพราะว่ามันก็จะมีกันอยู่แม่เอม่ากะคนติดตามบ่ทันได้ถึงพันนะจ๊ะตอนนี้900กว่านิดๆจ้ะแต่แม่เอม่าเชื่อก็มีหลายคนที่แบบจริงใจจังแม่ก็ว่าเออเฮาจริงใจจริงจังกับเขาเขาก็จริงใจจริงจังกับเฮาคือแม่เอม่าก็คือจริงใจขึ้นนะจ๊ะเด้อแต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่า บังคับให้คนอื่นว่าอุ้ย มาดูคลิปเธอจบแล้ว เธอต้องมาดูคลิปให้ฉันจบนะ อันนี้แม่เอม่าก็ บ่ได้บังคับด้วยจ้ะแต่ก็คือดีมากๆจ้ะขอบคุณหลายที่มาเบิ่งให้จบด้วยจ้ะแต่ว่าบางคนก็เข้าใจเนาะจ้ะเนาะเขาอาจจะมีโทรศัพท์แค่เครื่องสองเครื่องแล้วเขามีต้องมีลูกต้องไปส่งโรงเรียนหรือแบบมีลูกเล็กหรืออะไรเงี้ยเราเข้าใจค่ะ แต่ว่า คนที่มาเบิ่งคลิปให้กันและกัน ไม่ใช่ว่าเฉพาะดูคลิปแม่เอม่าได้จ้ะพวกที่ทำ YouTube น่ะ คลิปคนอื่นก็ได้ก็ด้วย คุณต้องดูให้เขาจบในให้ไม่ใช่จบอ่ะคุณต้องดูให้เขาใน3นาทีขึ้นแม่เอม่าก็เรียนรู้มากับบ่รู้ว่าทำไมต้อง3นาที4นาทีขึ้นมันบ่จ้ะแม่เอม่าขนาดคลิปนั้นไม่ได้ว่าได้จ้ะคลิปแม่เอม่าเขาอาจจะน่าเบื่อเหมือนกันคลิปนั้นเป็นคลิปอะไรที่น่าเบื่อมากๆจ้ะแม่เอม่าไม่อยากดูอันนี้คือพูดตามความจริงนะจ้ะแต่แม่เอม่าก็ปิดเสียงนะจ๊ะปิดเสียงให้แม่เอม่าจะดูให้คือ สุด ต่ำสุดแม่เอม่าจะดูให้4นาทีขึ้นไปจ้ะไม่มีเลย3นาทีขึ้นแม่เอม่าจะดูให้4นาทีขึ้น4นาทีครึ่ง4นาที20วินาทีแม่เอม่าจะดูให้แต่ว่าถ้าเป็นบางคนคลิปแค่2นาที3นาทีเนี้ยแม่เอม่าก็ไม่สามารถที่จะดูให้4นาที5นาทีได้นะคะก็จะดูให้ตามคลิปนั่นแหละจ้ะ <laughs> คลิปพระเจ้า3นาที2นาทีแม่เอม่าก็เบิ่งตามนั่นแหละจ้ะแต่คลิปบางคนถ้าสั้นเกินนี่แม่เอม่าก็แบบอีโตนได้จ้ะอีโตนแบบสงสารว่าคลิปสั้นเกินเนาะที่เขามาดูของเราไม่รู้ว่าเขาจะดูให้จบไหมแต่แม่เอม่าก็จะไปดูให้เพิ่มอีกเป็น2คลิปนะจ๊ะ แต่ว่ามันมีนะบางคลิปแบบเขาทำสั้นเกินมีแต่คลิป short แม่เอม่าก็อยากดูให้30ให้3-4คลิปเหมือนกันจ้ะแต่ก็กลัวแบบกลัวมันมีปัญหาเรื่องคุณยูมาจ้องอ้ายเทียนดับตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยคุณยูมาจ้องดูว่าอุ๊ย ทำไมเธอแบบมาดูให้เขาแบบคลิปรอบเดียว3-4คลิปซ้อนกันเนี่ยคุณเป็นแบบว่ารับจ้างดูคลิปหรือเปล่านี่แม่เอม่าก็อยากจะเฮ็ดให้เพิ่นได้จ้ะเพราะว่าเขาไม่มีคลิปยาวเขามีแต่คลิปสั้นๆ3นาที2นาทีแม่เอม่าก็อยากเบิ่งซ้อนๆกัน3-4คลิปให้เพิ่นนะจ้ะเพราะว่าเพิ่นมีน้ำใจมาเม่นให้เฮาจังซี่แหมแต่ว่าก็บ่กล้าเบิ่งนะจ้ะย่านคุณยูเว้าให้นั่นแหละก็เข้าใจแม่เอม่าเลยเด้อจ้ะบางทีแม่เอม่าก็อยากไปเบิ่งให้แต่ว่ามันก็เฮ็ดบ่ได้นะจ้ะแต่คลิปไหนที่แม่เอม่าบอกว่าดูให้จบคือจบจริงๆค่ะแต่ว่าคนนั้นบ่รู้ว่าจะเบิ่งให้เฮาจบบ่แม่เอม่า ก็บ่เข้าใจก็บ่แม่นว่าบ่รับรู้ได้แต่ว่าคนใดที่แม่เอม่าบอกว่ามาดูให้จบเลยนะเนี่ยยังคลิปเนี่ยที่แม่เอม่าเลือกเบิ่งน่ะ10กว่านาทีเวลาแม่เอม่าถ่ายคลิปแม่เอม่าจะชอบเลือกดูคลิปที่ยาวๆเพราะว่าเราพูดคลิปจบเขาก็จะจบพอดีแล้วก็จะไปเม้นเขาแต่กรณีนี้เขาจบไปแล้วเนี่ยก็ช่างก็จะปล่อยไว้คือแม่เอม่าจบคลิปก็จะไปเม้นให้เขาเนี่ยอันนี้จบแล้วมืดตื้อ iPad ก็จบแล้วมืดตื้อจ้ะแต่จะไปต่อคลิปอื่นก็ยังไม่ได้เพราะว่าเราต้องทำคลิปตรงนี้ก่อนนั่นแหละจ้ะ แล้วก็ คลิปบางคนนะจ๊ะเข้ามาเบิ่งคลิปให้แม่เอม่านี่แม่เอม่ามีเส้นนะจ๊ะพี่น้องบ่ได้ว่าให้เจ้าย่านได้มีเส้นตรงไหนบางคนเขาก็จะมาเม้นว่าโอ้มารับชมด้วยค่ะส้มเอียงเนาะแบบนี้ ก็เขียนยาวๆแน่ก็รู้อยู่หรอกว่าคุณต้องมีแบบว่า มีแบบว่าอยากไปเบิ่งมีเวลาไปเบิ่งคลิปคนอื่นบ่จ้ะมารับชมด้วยจ้ะแม่เอ็มม่านี่กับเมืองชมอีหยังเนาะก็เขียนให้ข่อยยาวๆในจะมาชมนี่ชมรู้บ่ว่าข่อยเฮ็ดคลิปหยัง <laughs> พี่น้องมารับชมด้วยจ้ามาดูด้วยจ้าบางทีแม่เอม่าจะมีกับดักนะจ๊ะกับดักคือบางทีอ่ะอีฉันนะคะทำคลิปแบบนี้นะคะ แต่ว่าอีฉันจะเอาอีกอะไรที่มันมาผสมปนเปในคลิปนั้น ไปเริ่มคลิปนาทีแรกเลยจ้ะบางคนก็จะติดกับจ้ะมาเมนว่าอุ๊ยอันนั้นน่าอร่อยจังอันนี้น่าอร่อยจัง แต่ที่จริงไม่ใช่จ้ะแม่เอมม่าจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับตรงนี้ แต่ไม่ใช่เกี่ยวกับที่แบบว่าเริ่มเอาคลิปขึ้นไปก่อน บางคนก็จะมาแบบ ติดกับดักคือรู้เลยว่าคนนั้นโอ๊ยเบิ่งนาทีเบิ่งคลิปให้กูแค่นาทีเดียวเนี่ยแล้วก็มาเม่นเลยเนี่ยว่าอุ๊ยอันนั้นน่าอร่อยจัง <laughs> ที่จริงเราไม่ได้ทำคอนเทนต์ตรงนั้นค่ะ แต่แบบว่าเอามาใส่แบบให้เขาติดกับดักเราจะได้รู้ว่าคนนี้แบบจริงใจไหมจริงจังไหมรู้เลยจ้ะพี่น้องแล้วมันเส้นของแต่ละคนเวลาเฮ็ดคลิปเขาก็รู้เนาะ บางคนก็เฮ็ดคลิปประมาณแบบว่ามาเม่นแม่มาว่าจังซั่นจังซี่เฮารู้ได้จ้ะว่าคลิปนะเบิ่งให้เฮาจังใดแบบใดอิหยังซี้จ้ะแต่ว่าแม่เอม่านี่ เวลาแม่เอม่าจะอาบน้ำเล่นหยังจะพยายามไปหาคลิปที่คิดว่าเขาจริงใจจริงจังกับเราหรือบางทีน่ะแม่เอม่าเว้าง่ายเบิ่งออกว่าเขาบ่ได้แบบจริงจังจริงใจแบบเบิ่งให้เฮาโดนแต่แม่เอม่าเบิ่งการลงคลิปการอิหยังของเจ้าเนี่ยการแบบทั้งบ้านทั้งหยังเนาะจ้ะแม่เอม่าบ่ได้ว่าเจ้าของรวยเด้อจ้ะกับ พออยู่พอกินจ้ะแม่เอม่าจะพยายามไปดูคลิปให้เขาบ่อยๆ แล้วก็ดูแบบยาวแบบพยายามหาคลิปถ้ายาว ถ้าเขาไม่มีคลิปยาวๆเนี่ยแล้วเขาก็ไม่ค่อยได้ลงแม่เอม่าก็จะเข้าไปทุกวัน แต่อาจจะไปดูให้ ดูให้แบบให้เยอะๆนะจากคลิปนี้คลิปแต่ว่าจะไม่ดูซ้ำนะจ๊ะเพราะบางทีเขาเปิดทิ้งไว้แล้วเขาก็น่าเบื่อเขาก็อยากเบิ่งคลิปใหม่เพราะว่าเบิ่งแล้วเบิ่งทรงเขาเจ้าเฮ็ด YouTube นี่เขาเจ้าก็คือสิอยากได้เงินอีหลีเนาะจ้ะอยากได้ชั่วโมงอีหลีอันนี้แม่ก็เอม่าก็จะไปช่วยดูให้เขานะคะ แต่ว่าบ่รู้ว่าแม่เอ็มเขาจะมาช่วยเบิ่งให้แม่เอ็มม่าบ่แม่เอ็มม่าบ่รู้จ้ะแต่ว่าเราก็สงสารเขานะจ๊ะแบบสวยแล้วยังใจดีมันหายากมากจ้าแม่นบ่ก็คือมีแม่เอ็มม่านี่แหละจ้ะก็มีบางคนเข้ามาเบิ่งให้เฮาเนาะจ้ะ อันนี้แม่เอ็มม่าบ่ได้ว่าไผเด้อจ้ะส่วนมากพวกวัยรุ่นเขาก็ทำคลิปเนี่ยแม่เอ็มม่าเดาเอาซื่อดอกจ้ะว่าเขาอาจจะดูคลิปให้เราแค่แป๊บเดียวพวกวัยรุ่นมันไม่ชอบแบบมาคุยมาดูอะไรประมาณอย่างนี้อยู่แล้วจ้ะแต่แม่เอ็มม่าก็มีนะบางทีเขาคลิปแบบว่าเขา10กว่าเงี้ย10กว่านาที แต่แม่เอ็มม่าก็แบบมีจิตสัมผัสเจนเหมือนเจนญาณทิพย์อะไรเนี่ยอย่างรู้ได้อะไรเงี้ยแม่เอ็มม่าก็จะดูให้เขายาวเลยคือคิดว่าเอ้ยวัยรุ่นเนาะแบบว่ามันก็ยังรู้จักทำมาหากินอยากเฮ็ดยูทูบแม่เอ็มม่าคลิปเขาไปหาเฮ็ดไปหาแม่เอ็มม่าก็แบบเบิ่งให้จนจบได้จ้ะแต่ว่าเบิ่งก็คือดูแบบจอดแบบจอดนะจอดก็คือจอดประมาณนี้แหละจ้ะก็คือแบบเปิดจอดคือดูแบบจอดไว้ก็คือเปิดทิ้งไว้แล้วก็ปิดเสียงนั่นแหละจ้ะแม่เอ็มม่าก็จะประมาณก็จะเบิ่งให้เขาจบได้จ้ะแล้วจะไม่แม่นว่าอุ้ย เก่งเนาะจ้าล่ะแบบตัวหาเฮ็ดเก่งเนาะจ้าล่ะอีหยังก็คือเบิ่งให้เขาแต่ว่าบ่ได้ฟังนั่นแหละจ้ะคือจะมาฟังช่วงสุดไม่ใช่จะมาเปิดฟังทีหลังแล้วก็มาเม้นให้เขาคืออีโตนเขาว่าเออเด็กน้อยมันยังบ่จักทำมาหากินน้องเสียก็คือไอ้โตนเขาแต่คิดแต่รู้เลยค่ะว่าวัยรุ่นมันอาจจะบ่มาฟังให้เฮาแบบยาวนะจ้ะพี่น้อง <laughs> แต่คือคันผู้ใดมาเบิ่งคลิปแม่เอม่าคันบ่มีเวลาอีหลีก็กราบเด้อจ้ะกราบแบบว่าเบิ่งให้3นาที4นาทีขึ้นจ้ะแม่เอม่าจะบอกเด้อ บางทีแม่เอม่าน่ะบางคนคลิปน่ะ8นาที9นาที10นาทีเนี่ยแม่เอม่าบางทีแม่เอม่ากะเบิ่งให้จบน่ะส่วนมากจริงๆแม่เอม่าถ้าต่ำกว่า10นาทีอะแม่เอม่าจะดูให้จบเลยได้จ้ะทำไมดูให้จบเพราะแม่เอม่าคิดว่าเออมันสั้นแล้วมันก็ไม่ได้อะไรเราก็แบบมีความสามารถดูให้เขาจบเราก็จบแต่ว่าบางคลิปน่ะ6นาที8นาทีแม่เอม่าจะไม่ค่อยเม้นว่าดูจนจบนะคะแต่ว่าดูให้เขาจบจ้ะแต่บ่กล้าเม้นยันเขาว่าอุ๊ยแค่นี้มันก็ต้องดูให้กูจบอยู่แล้วล่ะมึงจะมาเม้นทำไมว่าดูจบแต่ส่วนมากน่ะแม่เอม่าดูให้จบจริงๆนะจ๊ะถ้าคลิปต่ำกว่า10นาทีเนี่ยจบจริงๆบางทีแม่เอม่าจะเม้นดูเพลินๆจ้ะดูยาวๆจ้ะคือนั่นแหละคือแปลว่าจบแล้วของแม่เอม่า8นาที10นาที6นาทีแต่ไม่กล้าเม้นว่าดูจนจบนะคะแต่ก็อาจจะมีมั่งนานๆไปเม้นว่าจบเลยค่ะอะไรประมาณเนี้ย9นาที10นาทีเนี่ยต่ำลงมาส่วนมากนะแม่เอม่าจะดูให้จบเกือบ 100% จ้ะเอาที่เหลือนะไม่ถึง 100% ไปไหนก็คือ บางครั้งแบบบางที มีธุระต้องไปจังซี่นะจ๊ะแต่ว่าอุ้ยเราลงคลิปนานแล้วเนาะเราลงคลิปนานแล้วเรายังไม่ได้ไปตอบกลับยังไม่ได้ไปเปิดคลิปให้เขาดูนั่นแหละจ้ะคือแม่เอม่าก็จะไปดูให้แบบอาจจะมีประมาณ10นาทีแม่เอม่าอาจจะดูแค่5นาที7นาทีแล้วก็จะรีบเม้นแล้วก็รีบไปดูให้คนอื่นนั่นแหละคือส่วนน้อยที่ว่าทำไมไม่ถึง 100% น่ะคือแม่เอม่าจะเอาเวลาตรงนี้ไปดูคลิปให้คนอื่นด้วยก็เลยแบบว่าไม่ถึง 100% ไม่ถึง 100% นะจ๊ะแต่ส่วนมากเกือบถึงส่วนมากนะก็คือ10นาทีลงมาแม่เอม่าจะดูให้จบเลยนะจ๊ะเด้อ คือแบบว่าพูดจริงทำจริงจริงจังจริงใจนะจ๊ะพี่น้องโอ้ยคลิปนี้ก็ยาวเลยพี่น้องจากโมงแล้ว อีก5นาทีบ่าย 2พี่น้องเดี๋ยวแม่เอม่าจะไปรับเอม่าและเอม่าไปมันเกิดมูไปเที่ยงเลิกบ่าย 2เริ่มอากาศดีผ้ากระตักซัก2มื้อเลยพี่น้องเอ้ยบ่ทันได้ตากอยู่ยากน้ำ YouTube ยากในน้ำแสนนี่แหละนี่แหละจ้ะพี่น้องกลับมาเว้าเรื่อง YouTube เป็นฟังที่จริงก็อยากเว้ายาวด้วยจ้ะแต่ว่าต้องไปส่งลูกแล้วก็ไม่อยากให้คลิปมันเกิน20นาทีนะจ๊ะพี่น้องนั่นแหละแม่เอม่ามีเซนเด้อผู้ใดมาเบิ่งคลิปให้แม่เอม่ามีเซนนะจ๊ะรู้นะว่าพวกคุณดูให้แม่เอม่ากี่นาทีอะไรประมาณเนี้ยพอดูการคอมเมนต์หรือการอะไรเราก็ดูออกนะเนาะคะ แม่เอม่าไม่ได้ว่านะคะว่าก็จะมีบางคนแบบว่าเขาจะมาติดตามแม่เอม่าเขาจะมาดูเติมหลังคาให้เนี่ยเขาก็จะเข้าคลิป short ก่อนแล้วก็จะบอกว่าเอามาเติมกำลังใจให้นะคะ <laughs> แม่เอม่าก็อู้ทำไมต้องเข้าคลิป short ก่อนน่ะคลิป short ก่อนแบบคุณมาของเขาคุณก็ต้องเข้าไปคลิปยาวของเขาก่อนก็ได้เขาไม่ได้แต่แม่เอม่าไม่ได้ว่าให้นะคะแต่หมายถึงว่าถ้าแม่เอม่าเข้าคลิปคนอื่นก็คือจะไม่ดูยังไม่ดูคลิป short เขาเลยค่ะจะดูคลิปยาวๆเขาเพื่อว่าเขาเป็นกำลังใจให้เขาทำคลิปต่อไปเหมือนเราเนี่ยแหละก็คือเขาก็อยากได้ตังค์อยากทำมาหากินกันกับเรานะจ๊ะแต่แม่เอม่าก็ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ว่าให้นะจ๊ะคือเข้ามาก็ดีใจแล้วจ้ะคุณจะเข้าคลิป short คลิปยาวคลิปคุดคลิปอะไรก็ช่างนะจ๊ะแต่แม่เอม่าจะเข้าให้ก่อนยาว คลิปนี้ก็ยาวแล้วจ้ะพี่น้องเทียนก็ดับหนีจากแล้ว อันนี้ก็กินหญ้าอิ่มแล้วจ้ะตัวกระตุ่นตัวอะไรหน้าหนาวของนอร์เวย์เนี่ยจ้ะแล้วจ้ะคลิปนี้กับพ่อทำได้เลยนะจ้ะพี่น้องคลิปหน้าจะมาพบมาพบกับแม่เอ็มมาเป็นกำลังใจให้แม่เอ็มมา เด้อจ้ะสวัสดีจ้ะขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจ bye bye จะให้ดูคลิปไหนดู หลังบ้าน เพราะว่าเขาย่องว่าหลังบ้านแม่เอ็มมาเนี่ยงามก็เป็นบ้าจ้ะ มาลมแรงหน่อยนะจ๊ะ อู้ไม่ไปข้างนอกเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าหน้าสด เห็นไหมจ๊ะ อ้าวว่าคลิปสิบ่ฮอด18นาทีพี่น้องเลยแล้ว19นาทีพุ่นละเห็นบ่เนี่ย เนี่ยบ่งพบแม่เอ็มมาเด้อแล้วสิได้งามเห็นบ่เอาหยังมาตั้งเนี่ยพุ่น <laughs> เนี่ยตั้ง เนี่ย อันนี้ก็ล้มปิวเต้นแม่เอ็มมาปึงปังปึงปังนี่ไงผ้าน่ะ3 วันแล้วบ๊ายบายอีหลีจ้ะพี่น้อง